นันทิยสากยราช ลูกหลานพี่น้องพระพุทธเจ้าที่กรุงกบิลพัส ได้ถามพระพุทธเจ้าที่นิโคธารามว่าบุคคลเช่นไรชื่อว่าเป็นคนนอกศาสนา คนเช่นไรชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงศาสนา คนเช่นไรชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ในศาสนา ท่านทั้งหลายฟังให้ดีและลองตรวจเข้าไปในจิตใจว่าเราจะเป็นคนนอกหรือจะเป็นคนใน เมื่อเป็นคนในแล้วเรายังเป็นคนประมาทอยู่หรือไม่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกใด ไม่มีศรัทธามั่นคง ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ยังไม่มีโสตปฏิยังคะธรรมมีศรัทธาศีลจาคะปัญญานี้อย่างมั่นคงเรากล่าวว่าเป็นบุคคลภายนอกเป็นฝักฝ่ายปุถุชน ดูก่อนนันทิยะ บุคคลเหล่าใดมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาตั้งมั่น เรียกว่าโสตปฏิยังคะองคุณแห่งผู้เข้าถึงโสดาบันนี้ เรากล่าวว่าพรหมจริเยโอคทัปปตาธรรมวินเยโอคทัปปตา บุคคลเหล่านั้นยังเข้าสู่ศาสนายังเข้าสู่พรหมจรรย์ยังเข้าสู่ธรรมวินัยอวินิปาตธรรมโมเขาไม่ตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่จะบรรลุธรรมในเบื้องหน้า ทีนี้บุคคลอย่างไรชื่อว่าคนประมาทดูพวกเราประมาทกันหรือไม่ทั้งพระทั้งเณรทั้งชาวบ้าน พระพุทธเจ้าว่าโสเตนะพุทเทอเว จัปปสาเทนะ โสเตนะธัมเมอเวจัปปสาเทนะโสเตนะสังเคอเวจัปปสาเทนะ บุคคลใดมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวในพระธรรมไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว หลังจากนั้นบอกว่าสีเลนะอริยกันตะสีเลนะ มีศีลอันพระอริยเจ้าสรรเสริญแล้ว แต่บุคคลนั้นไม่พยายามยิ่งขึ้นอสันตุโถอุตตริง วายมติ ทิวาปวิเวกายรัตติยาปฏิสัลลานายะ บุคคลนั้นแม้จะมีความเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์อย่างเราเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราที่เราถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์เราเลื่อมใสยิ่ง แล้วมีศีล อย่างที่พระอริยเจ้าสรรเสริญแต่ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้น ในการฝึกอบรมจิต ทิวา ปวิเวกายะไม่หาความสงัดในเวลากลางวัน รัตติยาปฏิสัลลานายะ ไม่หาเวลาหาความหลีกเร้นทำความเพียรในเวลากลางคืน พระพุทธเจ้าของเราท่านว่าเอวังตัสสะอัปปมัต ตะตัสสะวิหรโต บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับความประมาท ในศาสนานี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ประมาทท่านลองเปรียบเทียบดูว่าท่านเป็นคนภายในหรือยังมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงหรือยัง เมื่อท่านมีศรัทธามีศีลมีจาคะ ปัญญามั่นคงแสดงว่าท่านเป็นคนภายในแล้ว ไม่มีทางตกต่ำจ้างก็ไม่มี ยมพบาล ตนใดจะเอาคนเช่นนี้โยนลงในนรกได้ พระพุทธเจ้าว่าดินน้ำไฟลมนี่ธาตุทั้งสี่จะสามารถแตกสลายแปรปรวนไปก็ตาม แต่บุคคลผู้มีจิตอันศรัทธาอันศีลอันจาคะปัญญาอบรมแล้วไม่ใช่ฐานะจะเป็นได้ที่จะต้องตกนรกที่จะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้เราลองวัดดูในใจว่าเราเป็นคนภายในหรือยัง เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด ถามปัญหาในใจดูก็ได้ กลับไปนี้มีคนมาจ้าง เลิกซะอย่าไปอีกเลยวัดสุทธาวาสเลิกซะ ไม่ต้องกราบไม่ต้องไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เป็นที่พึ่งของท่านได้ วัดไม่ต้องเข้าพระเจ้าไม่ต้องนบ อาจารย์สมภพหลวงปู่มั่นไม่ต้องกราบไม่ต้องไหว้ไม่ต้องเชื่อถือ ผมจะจ้างจะให้เงินท่านห้าล้านสิบล้านจงเปลี่ยนใจเถิดท่านอยู่อย่างสบายแต่นี่ไปหาตายเอาไหม แล้วก็ตอบเองในใจไม่ต้องตอบให้คนคนอื่นรู้ดอก ถ้าว่าเอา เงินตั้งสิบล้านเอาแน่ๆไม่ต้องเข้าก็ได้วัด ท่านก็เพิ่งรู้เถิดว่าท่านยังเป็นคนภายนอก พระหิโรปุถุชโนปัก ขิกายะยังเป็นกลุ่มเหล่าของปุถุชนผู้อยู่ภายนอก แต่สิ่งที่ท่านทำมาทำบุญมาเท่าไหร่ทำทานมาเท่าไหร่นั้นเป็นสิ่งที่ท่านจะขึ้นสวรรค์การที่ท่านจะไปขึ้นสวรรค์เป็นหมู่แห่งเทพนิกายเป็นสิทธิที่จะเป็นได้พระพุทธเจ้าว่า แต่ท่านก็อัปปริมุตโตจะนิระเยยังไม่พ้นจากนรกยังไม่พ้นจากเปรตจากอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพระพุทธเจ้าว่าเปรียบเหมือนนุ่น นุ่นเมื่อตั้งอยู่ลมพัดมาทางทิศตะวันออกก็ลอยไปทางทิศตะวันตกกับลม ลมพัดมาทางทิศตะวันตกก็ล่องลอยไปทางทิศตะวันออกมาทิศเหนือก็ลอยไปทิศใต้ลมพัดมาทิศใต้มันก็ลอยไปทิศเหนือบุคคลผู้ยังไม่มีศรัทธาศีลจาคะปัญญาโสตปฏิยังคะองคุณแห่งโสดาบันมั่นคง แม้เขาจะทำบุญสุนทรทานอะไรมามากเขาก็มีโอกาสที่จะลอย ล่องลอยไปกับเหตุปัจจัยเดี๋ยวนี้ใครเอาเงินมาจ้างวิทยาศาสตร์ใหม่เทคโนโลยีเข้ามาสังเกตดูได้เลย ทำไมคนปฏิบัติธรรมน้อยคนเข้าวัดเข้าวาน้อยเพราะวัตถุเหล่านี้มาพัดเหมือนลมมาพัดนุ่นย่อมปลิวไปเดี๋ยวนี้รูป กระป๋องเสียงกระป๋องกลิ่นกระป๋องรสกระป๋อง มันมันมันเข้มข้นมากยิ่งกว่าสมัยหลวงปู่ของเรา อาตมานี่ถ้าถ้าเป็นได้เสียได้อยากจะตายไปเกิดคืนสมัยโน่นจะได้เดินทางกับท่านปฏิบัติธรรมในป่าในเขา สมัยนี้รูปกระป๋อง ชอบใจรูปอะไรรูปโป้รูปเปลือยรูปเซ็กรูปกามารมณ์เขาก็เอาพกใส่กระเป๋าไปดูในป่าในดงได้ ใส่ในวิดีโอกลับเข้าไปก็เห็นโลด เสียงกระป๋องชอบใจเสียงอะไร stimulate emotion ปลุกเร้าอารมณ์ทางกิเลสก็เอาใส่เทปไปเปิดในป่าในเขาหนีไปไหนก็ไม่พ้นกลิ่นกระป๋องรูปกระป๋องเสียงกระป๋องเพราะเหตุนั้นสมัยนี้จะต้องทวนกระแสอย่างรุนแรงสิ่งเหล่านี้เข้ามาก็พัดจิตใจให้ล่องลอยไป ไหนๆก็เสียเวลาแล้วมาทำความเข้าใจกันให้มากๆเพื่อจะได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องอาตมาว่าในสมัยก่อน ไม่มีสิ่งที่จะมาพัด ให้จิตใจล่องลอยไปไกล ปลุกเร้าแต่ศรัทธา ศีลจาคะปัญญานี่ให้คนมีศรัทธาอย่างเดียวก็อยู่ได้แล้ว ปัญญายังไม่เกิดคิดดูการทำวัดสวดมนต์สมัยโบราณไม่เคยแปล ที่ไม่แปลนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์แสนจะมีประโยชน์สมัยนั้น ไม่มีรูปไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสอื่นใดมารบกวนวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญยังไม่มาทำลายอย่างรุนแรง จะไปไหนเข้าวัดฟังธรรมอ่านหนังสือใบลานให้กันฟังแต่ ศาสนารักศีลรักธรรมพระพูดอย่างไรเชื่อหมด สมัยก่อนตั้งแต่ท้องใหญ่ๆไปฝากท้องกับพระ เขาไม่ได้ไปฝากกับผดุงครรภ์กับอนามัย เขาฝากทำไมไม่ได้ฝากให้ท่านทำคลอด แต่เขาฝากให้ลูกเป็นอุบาสกอุบาสิกาสมัยพ่อแม่ของเรานี่ทำดีมากเลยและสมัยนั้นวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญไม่มีสิ่งที่จะมากระทบกระเทือนจิตใจเดี๋ยวนี้ทุกทุกศาสนาได้รับการกระทบกระเทือนจากวิทยาศาสตร์อย่างรุนแรงศาสนาอื่นนั้นพังภาพเลย เป็นอย่างนั้นสมัยก่อนพอมีท้องมีไส้ถือขันห้าไปกราบพระเอาขันไปประเคน ถวายลูกในท้อง มะยังเมพันเตกุชิคโตกุมาโรวากุมารีวาโสปะควันตังสรนังคชติธัมมันจะภิกขุสังคัญจะอุปาสกังนังทาเลตุอัจฉตะเคปานุเปตังปะควาติ จักบอกอย่าง แต่หางบอกแนวนี้ อาตมามาอ่านดูคำถวายลูก ฝากลูกในท้องโอ้ยขนลุก ความหมายว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ลูกในท้องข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 ้าพเจ้ากุชิกโตเมื่อออกมาแล้วกุมาโรวากุมารีวาเป็นผู้หญิงก็ดีเป็นผู้ชายก็ดีโสภควันตังสารนังคจติขอให้รู้ตัวว่าเขาเข้าถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยอุปาสกังนังทาเลตุอชตเคปานุเปตังถึงเป็นอุบาสกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไปจนตาย ฝากลูกในท้องไว้ขนาดนั้น พอออกมาปั๊บ ใหญ่เติบจังหน่อย เอาขันห้าไปแล้วกับลูกตัวน้อยๆเอาฝ้ายผูกแขนไว้ให้ท่านผูกไปถวายให้เป็นลูก หลวงปู่หลวงตาลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มายังเมพันเตกุมาโร หลังจากนั้นบอกโสภควันตังสารนังคจติธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ อุปาสกังนังทาเลตุอชตเค ปานุเปตัง สารนังคตันติ บัดนี้กุมารนี้เด็กชายนี้ถ้าเป็นผู้หญิงว่ากุมารี ลูกสาวนี้เด็กน้อยผู้นี้แม่ยิ่งนี่ผู้ชายนี้ขอให้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอุบาสกตลอดชีวิต สมัยก่อนนั้นท่านรักษามรดกศาสนามาให้เราด้วยศรัทธาวิทยาศาสตร์ยังไม่มาสั่นคลอนจิตใจของคนก็ยังไม่สั่นคลอนด้วยแรงแห่งวัตถุมากถึงขนาดนี้เดี๋ยวนี้เมื่อหลักธรรมยังไม่มั่นคงในใจยังไม่แน่นอน จิตใจที่ยังสั่นคลอนไม่มีโสตปฏิยังคะ การอ้อนวอนก็ฟูเฟื่องขึ้นมา ไปหาพระหาเจ้าก็ไปอ้อนวอนไปอธิษฐานทำบุญอะไรที่อธิษฐานนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ไหนที่ท่านจะอธิษฐานจิตให้เรารวยให้เราดีให้เราเด่นไปหลั่งไหลไปแต่ไม่เคยไปถามว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างไร นี่เมื่อธรรมะในจิตใจไม่แน่นอน ธรรมะในจิตใจโสตปฏิยังคะที่เป็นเครื่องทำไม่ให้สั่นคลอนบัดนี้จิตใจนี้มีธรรมะไม่แน่นอนจิตใจไม่มีคุณธรรมจึงเกิดความสั่นคลอนศาสนาลัทธิแห่งความอ้อนวอนก็ฟูเฟื่องลอยไปกับลมทิศตะวันออกตะวันตกดังที่พระพุทธเจ้าเล่า เพราะนั้นทำอย่างไรจึงจะเข้าถึงสิ่งที่ทำไม่ให้สั่นคลอน เพื่อจะไม่ให้เกิดความอ้อนวอนมันฟูเฟื่องขึ้นมาให้พึ่งศักยภาพของตนเองการประพฤติการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม อันนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกพระสอนพระให้ไปอนุเคราะห์ไปแนะนำพร่ำสอนให้เสพให้สมาทานในธรรมอันนี้ อิทะเจนังวิลาเทสิสัทธัมมัสสะนิยามกังจิรังตวังอนุตตเปสิเสรีวายังวะวานิโย ถ้าท่านยังไม่ถึงความแน่นอนในพระสัทธรรมในชีวิตของท่านในชาตินี้ ท่านจะเดือดร้อนใจเมื่อภายหลังตลอดกาลนานเหมือนพ่อค้าผู้ขาดทุนอย่างย่อยยับมีนามว่าเสรีวะฉะนั้น หมายความว่าชาตินี้ตาก็ไม่บอดแล้วหูก็ไม่บอดแล้วหูไม่หนวกแล้วเกิดมาพบศาสนาพุทธเกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐเกิดมาทันครูบาอาจารย์แม้ท่านล่วงลับดับไปคำสั่งสอนอันดีงามของท่านยังมีอยู่ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงความมั่นคงแน่นอนจนไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นเราจะเดือดร้อนใจตลอดกาลอันยาวนานเป็นเทวดาก็จะต้องมาตกนรก เป็นแม้กระทั่งพรหมโลกก็ยังมาตกนรกมันจะเดือดร้อนใจไปนานภิกษุทั้งหลายวัฏสงสารไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุด เราและเธอทั้งหลายเพราะเหตุแห่งอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเอาไว้ไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมเราและเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปเป็นอเนกชาตินับโกฏกับนับไม่ถ้วนภิกษุทั้งหลายไม่มีสัตว์ใดเลยที่จะไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันในวัฏสงสารภิกษุทั้งหลายน้ำตา ของสัมสัตว์ที่หลั่งไหลออกมาร้องไห้ยามพลัดพรากจากสิ่งที่รักลูกตายเสียเมียตายจากพลัดพรากจากผัวพลัดพรากจากพ่อจากแม่ร้องห่มร้องไห้อาลัยอาวรณ์แต่ละชาติในวัฏสงสารอันเกิดมานับไม่ถ้วนนี้เอาน้ำตามารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรน้ำนมแห่งมารดาที่เราได้ดื่มกินแต่ละภพแต่ละชาติจนเติบใหญ่จนตายไปเอามารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรภิกษุทั้งหลายกระดูกกองเท่าภูเขาแล้ว ที่ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายภิกษุทั้งหลายถ้าเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกมาขอทานกายวิปริจิตวิปลาสเธอจะได้รังเกียจเดียดฉันพึงสรุปลงได้เลยว่า แม้เราเองก็เคยเป็นอย่างนี้มาแล้วในวัฏสงสารในอดีตชาติเธอเห็นกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาล พระเจ้าจักรพรรดิผู้ครองแว่นแคว้นหรือเทวดาผู้รุ่งเรืองด้วยกามอันเป็นทิพย์ เธออย่าได้ชื่นชมยินดีพึงสรุปลงได้ว่าเราเองก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้วในอดีตชาติเพราะเหตุแห่งไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันไว้จึงท่องเที่ยวไปเป็นอเนกชาติสมควรแล้วที่เธอจักเบื่อหน่ายในความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายความไม่มีประมาณแห่งวัฏสงสารเธอจงพยายามทำความเพียรเพื่อให้บรรลุถึงธรรมที่ยังไม่บรรลุ ให้เห็นแจ้งธรรมที่ยังไม่เห็นแจ้งให้ ถึงที่สุดแห่งภพสิ้นสุดลงแห่งวัฏฏะสงสารนี้เถิดอย่าได้มัวประมาทเลย เมื่อใดเราเข้าถึงโสตปฏิยังคะธรรมนี้แล้ววัฏฏะสงสารไม่มีเบื้องต้นทำกลางที่สุดบัดนี้เหลือเพียงเจ็ดชาติจากมนุษย์สวรรค์สวรรค์มนุษย์ในที่สุดก็จะถึงพระนิพพานนิยโตสัมโพธิปรายโนเที่ยงแท้ที่จะบรรลุนิพพานที่พระพุทธเจ้าตอกย้ำให้เอาโสตปฏิยังคะธรรมมาสอนนี้เพราะถ้าจะสอนนิพพานเลย คนใจไม่ถึงปีกไม่กล้าขาไม่แข็งเมื่อวานซืนขับรถมาจากบางนานู่น รถเก๋งมาสนทนาธรรมหาว่าพระสอนธรรมะสูงมากทุกวันนี้เขาคงเป็นมหาบอกว่าเคยเป็นมหาเป็นเจ้าของร้านมหาคนงานมาสนทนามาว่าศาสนาพุทธทุกวันนี้สอนธรรมะสูงเกินไป คนรับไม่ได้สอนเรื่องนิพพานเรื่องความว่างเรื่องปล่อยวาง อาตมาบอกว่าอย่าไปโทษศาสนาเลย จงต้องโทษพวกเราไม่เข้าใจการสอนพระพุทธเจ้าท่านลดระดับลงมา มีคนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าห้าร้อยคนนายธรรมทินนะกับบริวาร และก็ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญขอพระองค์จงแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์แก่พวกข้าพระองค์ผู้เป็นคฤหัสถ์ยังครองเรือนยังมีลูกมีผัวมีเมียอยู่อย่างนี้เป็นประโยชน์อันยาวนานจงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์เถิด พระพุทธเจ้าท่านก็แสดงเรื่องนิพพานเรื่องความว่างเยเตสุตตันตาตถาคตภาสิตาคัมภีราคัมภีรธาโลกุตตลา สัญยุตตปฏิสังยุตา พระสูตรอันใดอันเป็นคำสั่งสอนของเราตถาคตเป็นเรื่องเหนือโลกเป็นเรื่องลึกซึ้งมีความหมายละเอียดลึกซึ้ง เป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยความว่างไม่ยึดมั่นถือมั่นเธอทั้งหลายจงเสพจงสมาทานในธรรมเหล่านี้เถิดคนเหล่านั้นร้องจากเลย ไม่ไหวลูกก็มีเมียก็มีใครต่อใครก็มีจะไปปล่อยไปวางไปว่างอย่างนั้นไม่ได้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยลดลงมา ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังเราจะแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ท่านทั้งหลายแก่คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนหลังจากนั้นท่านก็แสดงโสตปฏิยังคะความเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามีความเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์ไม่งอนแง่นคลอนแคลนมีความเห็นตามธรรมด้วยปัญญามีศีลอันพระอริยเจ้าสรรเสริญ เขาเหล่านั้นบอกว่าพวกกับผมทั้งหลายเสพสมาทานอยู่แล้วซึ่งธรรมอันนี้พระพุทธเจ้าว่าสาธุสุ ลาภายะสุลัทธลาภายะท่านทั้งหลายได้ลาภอันดีแล้วหนอได้แล้วซึ่งคุณงามความดีอวินิปาตะธัมโมไม่มีทางตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่จะบรรลุธรรมในเบื้องหน้า เอาล่ะเป็นนั้นว่าพวกเรานี่พอจะเข้าใจ ว่าเราจะเป็นคนนอกหรือคนใน